ครับ สวัสดีครับ BaiBle Channel ครับ มาแนะนำเรื่องหญ้างัวครับ ครับ หญ้าแพงโกล่าครับ หญ้าแพงโกล่า ครับ หญ้าแพงโกล่าครับ ถ้าหญ้าแพงโกล่า ถ้างัวบ่กินเด้อครับเด้อ ขอแนะนำอย่างหนึ่งครับ ครับ นี่ครับ ขอแนะนำอย่างหนึ่งครับ ก็คือเอาฮำนะครับ ถ้างัวบ่กินเอาฮำนะครับ เอาฮำโรยซะก่อน เพราะว่างัวมันคล้ายๆ ว่ามันสงสัย มันสิเป็นอันตรายกับมันนะครับ หญ้ามันปน มันคิดว่าหญ้าอื่นมาปน มันย้านมันอันตราย มันก็เลยบ่กินนะครับ